คิ้วเนี่ยอันนี้บอกเลยว่าปังมากค่ะ ขนาดตัวฝ้ายเองแบบคิ้วสองข้างไม่เท่ากันก็ยังเขียนออกมาได้แบบสวยปังมากค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลนะคะว่าเรียนแล้วจะทำได้หรือเปล่าเนี่ยครูโรสกับครูจอยคือจะเดินมาให้คำแนะนำตลอดเวลา แล้วก็มีสาธิตให้ดูด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนแต่งหน้าตัวเองได้อย่างสวยงามแน่นอนค่ะ
รู้สึกว่าคุ้มค่ากับที่รอมานานมากเลยค่ะ เพราะว่ารอมาเรียนนานมากแล้วค่ะ สวยแล้วค่ะ <laughs> แต่งหน้าเป็นแล้ว
ค่ะปกติแล้วก็คือแต่งหน้าประจำอยู่แล้วอะค่ะก็รู้สึกว่ามันแต่งหน้าง่ายขึ้นนะคะแล้วก็ได้เทคนิคทำให้เราดูแต่งหน้าเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ปกติเนี่ยแบบเป็นคนคิ้วสั้น พอได้เทคนิคของการทำคิ้วทำให้ดูแบบดูหน้าแบบละมุนขึ้น แล้วก็ดูหน้ายาวขึ้นอย่างเงี้ยค่ะทำให้สวยขึ้นแล้วที่สำคัญเทคนิคการแต่งตาอันนี้ชอบมากเลยค่ะมันทำให้ตาเราดูแบบดูคมอ่ะดูแบบดูมีอะไรอะค่ะแล้วก็ดูสวยขึ้นเยอะเลยค่ะ
สวัสดีทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่างที่ครูบอกถ้าหนูจะเพิ่มสี พอเราใช้อันนี้ลงมันจะไม่แข็งใช่ไหมคะ โครงสวยแล้วนะคะ เหลือหางคิ้วให้เข้มนิดนึง คลาสนี้นะคะก็เป็นคลาสเรียนแต่งหน้าตัวเองนะคะ นักเรียนจะได้ลงมือทำจริง ๆ เลยนะคะ ในคลาสนี้ตั้งแต่รองพื้น ทาแป้งเขียนคิ้วทาตาสวยๆนะคะ shading highlight พุ่งเลยค่ะคลาสนี้สวยๆแล้วทุกคนจะได้ไปถ่ายรูปนะคะ โชว์ makeup ของเรานะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนักเรียนก็จะได้รูปนี้นะคะ กลับบ้านไปด้วยนะคะ ถ่ายรูปนักเรียนให้แบบเต็มที่เลยค่ะคลาสนี้ค่ะครูจอยครูโรสนะคะ ดูแลอย่างใกล้ชิดทุกคลาสค่ะค่ะ เราก็เรียน หนึ่ง วันเท่านั้นค่ะ เรียนตั้งแต่ เก้าโมงเช้านะคะ ถึงบ่ายสามคลาสเรียนแต่งหน้าตัวเอง เรียนวันเดียวเปลี่ยนชีวิตค่ะ